สงสารลูกที่โตแล้วอยากให้มันรู้เรื่องไม่ใช่อะไรหรอกไปเห็นแก่ตัวหลายเรารักเขาอย่างเดียวก็พอใจแล้วเราคนอย่างนี้อยากให้ลูก มีพี่มีน้องมั่งเผื่อ ตอนอายุเรามากๆเราตายไปแล้วเผื่อเขาจะมีพี่มีน้อง แต่แม่เขาน่ะ
จ้ะ
ในในบัตรประชาชนน่ะเขาเกิดตำบลบางบัวทองอาจจะเป็นหมู่สามนะถ้าจำไม่ผิดนะตรงกับเลข เจ้าบิ๊กเกิด
นี่จำแม่นหรือจำมั่ว
จำแม่นเด็ก
สามสิบสาม ปีที่พี่บิ๊กพลัดพรากจากอกแม่แท้ๆ ก็มีแม่วันนาคนนี้นี่แหละครับ เป็นแม่บุญธรรมที่รับเขามาอุปการะตั้งแต่แรกเกิด นี่คือครั้งแรกกับการเล่าถึงอดีตอย่างเป็นทางการ วันนั้นเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว อกอุ่นๆของเธอคนนี้นี่แหละครับ ที่เด็กชายบิ๊กซบกลับบ้านหลังใหม่ด้วยความรัก
ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ลูกชายชื่อบิ๊กมาได้ดูแลครับแม่
คนที่มาบอกให้แม่นะ
ใช่แม่ทุมปะ
ใช่แม่ทุมทำงานประกัน
อ๋อแม่ทุม อ๋อทำงานประกัน
ทีนี้พี่ชายเราเสีย
อืม
เขาก็เลยถามว่า ให้น้องมาเซ็นให้ญาติมาเซ็นคนหนึ่งได้ไหม เราก็อยู่นั่นพอดีเราเป็นน้องอะเนาะเราก็เซ็นทีนี้เขาบอกว่า
อืม
มีลูกกี่คนบอกไม่มีเลยยังไม่มี ตอนนั้นอายุสี่สิบเอ็ดแล้วเราก็อยากได้เนาะเขาบอกว่า มีนักเรียนคนหนึ่งท้อง ไอ้ท้องได้หกเดือนแล้วจะเอาไหมล่ะถ้าคลอดแล้วจะมาบอกเขาว่างั้น
อ๋อ
ทีนี้พอคลอดแล้วเขาก็ไปตามตามแม่เขาบอกเด็กคนนั้นคลอดแล้วนะ เอาไหมล่ะผู้หญิงหรือเอาเขาบอกผู้ชายเอาทั้งนั้นแหละไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอยากได้แล้วว่าอย่างนี้
อ๋อ เหรอ
เออ
เราอยากได้ลูกมากเลย
ใช่อยากได้พอดีจังหวะเลยก็เลยได้เนี่ยบิ๊กมาอย่างเงี้ย
เหรอ
เขาเขามาอยู่ร้านค้าร้านอาหารน่ะยายเขาน่ะ มาทำงานร้านอาหาร
หมายถึงว่าแม่ของแม่แท้ๆ
ใช่แต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วที่รู้นะ
อ๋อรู้ได้ยังไงแม่
อ้าวก็รู้ยายทุมเขาไปเก็บประกันแถวข้างบ้านบริษัทเรา เขาบอกไงตอนบิ๊กเดินได้ประมาณสองขวบอ่ะเท่านั้นนะ
แล้วเราไปนัดรับกันที่อำเภอบ้านหมอ
ไม่ใช่ที่ร้านค้าเลยไปอุ้มมันเลย
อ๋อที่ร้านค้าเหรอครับ
ร้านค้าเขามาอยู่ร้านค้า
เหรอแล้วใครอุ้มเด็กอยู่
เอาแม่เขาสิ
แม่เขา
แม่บิ๊กอะเขาให้
อ๋อ
เขาก็ให้กับเรามากับตัวเองนี่แหละ
อืม
แค่นั้นแล้วก็เราก็เอาไปเลี้ยงอย่างนั้น
เราเห็นหน้าเด็กคนนี้ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
เอาก็อยากได้แหละเขาถึงเอาไง
เหรอ เหรอ คว้าเอาเลยเหรอ
เกิดมาน่ะตายังไม่ลืมเลยนะให้เราอ่ะ
ไม่มองหน้าด้วย
เอ้าเขายังไม่ลืมตาเราก็มองหน้าอย่างนี้แหละ
เหรอ
เออแล้วก็เอาไปแต่ดือยังไม่หลุดเลย
เหรอ
อืมเขาตั้งใจให้อ่ะนะ
แล้วอยู่ด้วยกันกี่นาทีได้คุยกันอะไรกันบ้างไหมถาม เป็นไงมาไงอะไรกันบ้างเปล่า
ก็ ไม่ได้ถามหรอกเขาก็อยากให้เราก็เอาแหละเด็กกันเนาะ
เลยไม่ได้ถามเลยเหรอ เลย อ๋อ
แม่เขาอายุสิบเจ็ดตั้งคลอดลูกอ่ะ
ครับ แล้วไม่ถามแม่เขาเหรอว่าชื่อไหนอีหนูมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
รู้สิเขาให้ไปเขาเขาให้บัตรประชาชนมา
อ๋อ
มาเขากลัวจะว่าเราไปแจ้งผู้ใหญ่ข้างบ้านใช่ไหมเขาบอกว่าไปไปขอบัตรเข้ามาไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าลักลูกเขามาพูดอย่างนี้เนาะ
อ๋อ ครับ
ผู้ใหญ่ข้างบ้านเขาก็แนะนำดี
อา อา
เราก็ย้อนกลับมาขอบัตรอีก
ครับ
แต่เราไม่ได้ถ่ายเอกสารไว้เรามันซื้อไป
อ๋อ ลืมไป
งั้นจะได้ไม่ชัดชัดแจ้งคนนี้แล้วใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เราก็แจ้งใบเกิดเอาเองที่เนี่ยเขาบอกให้แจ้งเองไงถึงใบเกิดนะ
แล้วในบัตรประชาชนนั้นชื่อจำยากด้วยนะ แล้วทำไมเราจำได้อะดูแว็บเดียวเองเหรอ
เอ้า ก็อยากดูก็ตั้งแต่นานแล้วเนาะมันก็จำได้สิจำแม่นด้วยคนแก่เรื่องเก่า
เหรอ <laughs>
แม้จะผ่านมากว่า สามสิบสาม ปี แต่เหตุการณ์วันแรกที่ได้เจอหน้าลูกชาย แม่คนนี้ยังจดจำทุกรายละเอียดได้เป็นอย่างดี ไม่เคยลืมเลยแหละครับ
เรื่องเก่า
แม่แล้วเหตุการณ์วันนั้นอยู่กันกี่คนทั้งหมดที่ร้านค้าไหนย้อนอีกทีได้ไหมมีกี่คน
อืม
วันนั้นอ่ะมีใครบ้าง
ก็มีแม่เขาอะไรเออแล้วก็ยายอะไรนะ
ยายประมวล
พี่ทุมมาไหม
แค่นั้นเนี่ยมาสิถึงได้ไปเอาไงงั้นเราจะรู้จักร้านค้าเหรอ
พาไปเอามีใครอีก
เออแค่นั้นเนี่ย
แล้วแม่ แม่ แม่ไป พ่อแววไปไหม
ไม่ได้ไป
พ่อแววไม่ได้ไปเหรอ
แล้วที่ที่
มีมีคนพาไปเอาน้ำตายแล้วไอ้น้อยน่ะคนอุบลนู่น
อ่ะโอเค หลังจากนั้นก็รับพี่บิ๊กมาเลี้ยง
จ้ะ
ด้วยความอบอุ่นเลยนะ โอ้เขาเติบโตมาอย่าง
ตอนนั้นพ่อทำงานบริษัท
อ๋อ คุยกันนาน นานไหม กี่นาที
ไม่นานเขานัดให้ไปเอาก็ไปเอามาเลย
เอาเลย คว้าเลย คว้าได้
เอา
หันหลังใส่กันเลย
ไม่หรอก <laughs>
แป๊บเดียว อ๋อ ไม่ได้คุยอะไรมากนัก
เออ
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งเกิดเอามาเลี้ยงพี่บิ๊ก
เข้าไปเรียน แต่แม่เขาน่ะ
ตามเรื่อง จ้ะ
ในในบัตรประชาชนน่ะเขาเกิดอะไรนะตำบลบางบัวทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีอาจจะเป็นหมู่สามนะถ้าจำไม่ผิดนะตรงกับเลขเจ้าบิ๊กเกิด
นี่จำแม่นหรือจำมั่ว
จำแม่นเท่เนี่ยพูดมาตั้งนานละพูดให้บิ๊ก
หรอ
ไม่ไม่หลงไม่หลงแต่เรื่องใหม่เลยหลงเรื่องเก่าไม่หลง
เรื่อง เรามาบอกตอนเขาอายุ สิบห้า ความจริงว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของเรา ด้วย สิบห้า เนี่ย ถ้าคิดกลับย้อนกลับไปตอนนี้ ณ ตอนนั้น สิบห้า เขาก็ยังไม่พ้น ไม่ ไม่บรรลุนิติภาวะ
อาโมโหไงแต่
โมโห
อาโมโหพ่อมันไปมีเมียใหม่ทะเลาะกันเลิกกัน จำจำได้แม่น
อ๋อ
โมโหมากเลยอ่ะ
อ๋อ แต่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะบอก ณ ตอนนั้น
ก็ยังไม่บอกถ้าถ้ายังไม่มีเรื่องก็ไม่บอก อาจจะบอกตอนโต
อาๆ
เพราะไม่อยากเก็บความลับไว้เราไม่แก่แล้ว
ๆๆ อ๋อ
ถ้าเราตายจะได้ไม่ ขัดอะไรศีลธรรมอะไรเนี่ย
อ๋อ
เราคิดอย่างนี้
เออ ๆ ๆ ๆ
อยากให้เจอแล้วเราสบายใจด้วยไง เราก็อยากให้เจอ
เหรอ แล้วทำไมเรา เราถึง ไม่ ไม่ทำเป็นเสียว่าพี่ พี่บิ๊กเขาเป็นลูกเรา เกิดมากับเราก็ตายไปกับเราไปเลย
โอ้สงสารลูกที่โตแล้วอยากให้มันรู้เรื่อง ไม่ใช่อะไรหรอกไปเห็นแก่ตัวหลาย
เหรอ ไม่แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีเรื่องชาวบ้านนินทาว่าอะไรไม่ใช่ลูกแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่เขารู้กันหมดเนี่ยแถวนั้นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรู้ทีหลังจะเสียใจเขารู้กันหมดบ้านทำไมบิ๊กไม่รู้จะว่าแม่ทำไมไม่บอกมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราไม่กลัวเหรอ ถ้าบอกไปแล้วลูกจะไม่รักเราเหมือนเดิมอะไร
โอ้ยไม่กลัวหรอกเรารักเขาอย่างเดียวก็พอใจแล้วเราคนอย่างนี้
เหรอ
อืม อยากให้ลูก มีพี่มีน้องมั่งเผื่อ ตอนอายุเรามากๆเราตายไปแล้วเผื่อเขาจะมีพี่มีน้อง
แล้วญาติพี่น้องเราอะ ญาติพี่น้องฝั่งเราอะ
โอ้พี่น้องฝั่งเราเขาก็อยู่ดีมีสุขกันหมดแล้ว
ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่แม้ว่าพี่บิ๊กจะรู้ความจริงว่าตัวเองไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่เขาก็ไม่เคยเสียใจ เพราะความรักความเข้าใจจากแม่วันนามันช่วยเติมเต็มและหล่อเลี้ยงหัวใจเขาจนแข็งแกร่งจริงๆ แม่คนนี้เป็นทั้งต้นแบบวิธีคิดและการเอาใจใส่ ถ้าจะบอกว่าความรักที่แม่นามีให้ มันไม่น้อยไปกว่ารักจากสายเลือดเดียวกันก็คงไม่ผิดนะครับ
งั้นแสดงว่าหลังจากที่แม่บอกไปตอนที่เขาอายุ สิบห้า เนี่ย เราก็รู้สึกโล่งและไม่ได้รู้สึกผิด
ไม่ได้รู้สึกผิด
เหรอ
แต่ก็รักลูกเหมือนเดิม อยากให้ลูกมีความสุขใช่ไหม งั้นตะกิดตะขวงใจอยู่นี่แหละจนหน้าที่นะพูดแล้วมันเศร้า
ยังไงอะ
<laughs> อยาก ว่าอยากมีความลับกับลูก
อ๋อ มัน
รักรักลูกมาก แต่ไม่อยากว่าเออมีอะไรจะกำไว้คนเดียวไม่ใช่ มีอะไรให้ลูกมีอะไรก็ให้
นี่แหละเนาะนิยามของคำว่าความรัก
นั่นแหละรักมาก
ความรักโดยบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ไม่ได้คิดว่าโอ้บอกแล้วก็จะหนีแล้วไปเสียใจไม่ใช่ ดีใจที่เขามีความสุขเขาก็ต้องกลับมาหาเราถ้าเราเป็นคนใจดีอ่ะ
เหรอแล้วไม่ โอ้
ใช่ไหมความดีต้องกลับมาหาเราจนได้แหละ ไม่วันใดวันหนึ่ง
การมีลูกคนนี้อะไรคือความสุข
ก็มีความสุขเขาไม่เกไง เขาเป็นคนดีมากนะสายเลือดเขาดีมากเราคิดนะ อยากให้เขาเจอกัน
นะวันนี้เขาเขามาหาเต้ยเนี่ยครึ่งหนึ่งก็อาจจะเจออีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะไม่เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาทำใจแล้วล่ะ
ลักษณะแม่เขาเป็นไงตอนตอนที่เจอ
แม่เขาคนขาวๆ
ขาวๆเป็นไงอีก
เนี่ยหน้าคล้ายๆเนี่ย ขาวสูง
สูง
อืม ไม่ไม่สูงมากหรอกคนรูปร่างสันทัดสูง
เขาพูดจาเป็นยังไงมั่งวันนั้นเขายิ้มแย้มไหมตอนมาเจอแม่
เขาก็เขาก็แบบยังเด็กอยู่เนาะมันก็เฉยๆอะไร
เฉยๆ
อืม
มีอะไรที่เป็นลักษณะใบหน้าเขาที่แบบมีไฝมีอะไรไหม
ตำหนิ
ไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่มี
แม่แต่ในนี้มันมีตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองเด้
นั่นแหละ
บางกรวยไม่มีนะอ่ะมันนั่นแหละอะไรอ่ะ
น้องงั้นถ้าเรา
แต่ก่อนมันเป็นไงมันเป็นตำบล
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนเออต้องต้องว่าสามสิบปีที่แล้วอีกนะ
สามสิบปีที่แล้ว
เออ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ตำบลบาง
ข้อมูลมีเท่านี้ใช่ไหม
บางบัวทอง
ตำบลบางกรวย อำเภอบางบัวทอง
ไม่ใช่เขาบอกตำบลบางบัวทองอำเภอบางกรวยใช่ปะ
ตำบล บางบัวทองอำเภอบางกรวย
อ่า อ่า
นั่น จดไว้เดี๋ยวก็สับไปสับมาถามคนแก่ลืมอีก
โอเค ดีใจไหมวันนี้
ดีใจค่ะ
นะวันนี้เพิ่งได้แสดงความรักกันแบบชัดเจนเนาะปกติก็หยอกล้อเล่นกันตามภาษาแม่ลูก
บางทีบางทีก็กอดเหมือนกันแหละเดินมาข้างหลังกอดแม่
อยากบอกอะไรเขาไหม อ๋อเป็นอย่างนั้นไป
อืม อืม
เป็นหยอกไป
เป็นหยอกไปเป็นหยอกไป
หยอกเป็นหยอกไป
เป็นห่วงอะไรเขาไหมวันนี้
ไม่ห่วงเราเขาโตแล้วนะ
รู้แล้ว
แต่ให้อยากให้เขาเจอแม่เขาจริงๆมั้ง
อ๋อ
เนาะคนเราอ่ะเกิดมาก็ต้องอยากเห็นหน้า แม่อะไรก็ช่างขอเห็นหน้าว่าเออแม่ยังอยู่ไหม ใช่ไหมล่ะเสียแล้วก็แล้วไปไม่ว่าเลย
วันนี้ถ้าสมมุติแม่แท้ๆเขาดูรายการเต้ยอยู่แม่อยากฝากอะไรไปบอกเขาไหม
อยากฝากให้มาหาลูกมั่ง
มาหาลูกบ้างอืม
<laughs> ให้อยากให้ลูกเห็นมั่งไม่ ถึงถึงจะมีครอบครัวใหม่ก็ช่างก็กลมความลับไปทางนู้นซะ ไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องเผื่อเขา
มีปัญหากันนะ
เออเผื่อเขามีปัญหากันน่ะเออมาให้มาเจอลูกแค่นั้นแหละ
เออเออเออ อ๋อ
ไม่ได้คิด
ไม่หวง
ไม่หวง ให้เขามาเจอลูกเขามั่งอะไรอย่างเงี้ย ลูกก็ยังคิดถึงอยากเห็นแม่ไง
อืม
แม่นี่เขาก็รักกันแหละแต่เขาก็อยากเห็นแม่มันเกิดเกล้าเขามั่ง
ครับ
อืม
โอเค รับความหวังไว้โอเคครับแม่
รับความหวังจ้ะไม่เป็นไร
แต่ไม่รู้คำตอบเป็นไงนะ
จ้ะก็คงเป็นงั้นอาจจะแล้วแต่ดวงนะเนาะ เจอก็ดี ฝากความหวังไว้ให้ลูกชายมึงเด้อ
ได้เลยครับด้วยความยินดีครับ
จ้ะอืมจะได้เจอมัน
โอเค
สามสิบสาม ปีที่เฝ้าฟูมฟักให้ความรักและดูแลอย่างทนุถนอม แม้รักจากแม่คนนี้จะไม่มีวันหมดอายุ แต่แม่ที่มีแต่จะโรยราไปทุกวัน ก็หวังอยากจะให้ลูกได้เจอกับเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองในสักวัน นี่คือรักบริสุทธิ์ รักแบบแฟร์ๆจากอกแม่บุญธรรมคนนี้ ที่มีเพียงความหวังดีให้ลูกเสมอมา ภารกิจตามหารักมาเติมกำไรหัวใจครั้งนี้จะมีปาฏิหาริย์อยู่ปลายทางหรือไม่ ติดตามในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้